คุณเคยเชื่อหรือไม่ว่าผลไม้ที่หลายคนชื่นชอบ ได้รับการโฆษณาว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตหากบริโภคไม่ถูกวิธี คุณเคยได้ยินคนพูดว่าส้มโอดีมาก กินเยอะๆ หรือในทางกลับกัน มีคนเตือนว่าระวังการกินส้มโอ มันอาจเป็นอันตราย ทำไมผลไม้ชนิดเดียวกันถึงมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันอย่างมาก นี่เป็นเพียงข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริงหรือมีข้อเท็จจริงที่ถูกซ่อนไว้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้ ลองจินตนาการถึงสถานการณ์นี้ ชายวัยกลางคนเริ่มต้นวันใหม่ตามปกติด้วยการรับประทานยาเพื่อลดความดันโลหิต แต่เช้าวันนั้น เขาตัดสินใจดื่มน้ำส้มโอสดเพิ่มเข้าไป เพราะเชื่อว่ามันจะช่วยเสริมสุขภาพของเขา แต่ไม่นานหลังจากนั้น ร่างกายของเขาเริ่มตอบสนองผิดปกติรู้สึกเวียนศีรษะ หัวใจเต้นผิดจังหวะ และความดันโลหิตสูงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ ครอบครัวของเขารีบนำตัวส่งโรงพยาบาล เมื่อแพทย์ทราบว่าเขาดื่มน้ำส้มโอ พวกเขาพยักหน้าพร้อมอธิบายว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และมีหลายกรณีที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ทำไมส้มโอผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินและไฟเบอร์ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นยาธรรมชาติถึงกลายเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงได้ และที่สำคัญที่สุด ใครบ้างที่ควรหลีกเลี่ยงส้มโอโดยสิ้นเชิง คุณหรือคนในครอบครัวของคุณอาจเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับส้มโอข้อเท็จจริงที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน ก่อนที่เราจะไปต่อ ลองตอบคำถามเหล่านี้ คุณกินส้มโอเป็นประจำหรือไม่ คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับความเสี่ยงของส้มโอหรือเปล่า แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอ่านจนจบเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รู้ อาจทำให้คุณเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับการกินส้มโอไปตลอดกาล ส่วนที่ 1 อันตรายที่ซ่อนอยู่ของส้มโอ ห้ามกินหากคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ เราได้ยินกันมานานว่าส้มโอเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพ แต่มีความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ นั่นคือการกินส้มโอผิดวิธี หรือกินในขณะที่ใช้ยาบางชนิด อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ร้ายแรงถึงชีวิต เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจน เรามาดูกันว่าส้มโอส่งผลต่อร่างกายอย่างไร และทำไมมันถึงอาจเป็นอันตรายได้ 1. ส้มโอสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยากับยาได้อย่างรุนแรง หนึ่งในความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดของส้มโอคือ การรบกวนกระบวนการทำงานของยาในร่างกาย เมื่อคุณกินส้มโอหรือดื่มน้ำส้มโอ ร่างกายของคุณจะดูดซึมสารบางชนิดที่สามารถยับยั้งเอนไซม์ CYP3A ซึ่งพบในตับและลำไส้เล็กเอนไซม์ CYP3A มีหน้าที่ช่วยเผาผลาญและกำจัดยาออกจากร่างกาย ทำให้ยาทำงานได้อย่างถูกต้องและไม่สะสมในกระแสเลือดในระดับที่เป็นอันตราย แต่เมื่อส้มโอยับยั้งเอนไซม์นี้ ยาที่คุณรับประทานจะถูกเผาผลาญช้าลงมาก ซึ่งอาจทำให้ยาสะสมในร่างกายมากเกินไป จนถึงระดับที่เป็นพิษ เกิดผลข้างเคียงรุนแรงจากยาเกินขนาดโดยที่คุณไม่ได้เพิ่มปริมาณยา ลดประสิทธิภาพของยา ทำให้ไม่สามารถรักษาโรคได้อย่างเต็มที่ ยากลุ่มใดบ้างที่ได้รับผลกระทบจากส้มโอ ยาลดความดันโลหิต เช่น ไนฟติไพน์ อัมโลดิไพน์ ส้มโออาจทำให้ความดันโลหิตลดลงมากเกินไป ทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะและหมดสติได้ ยาลดคอเลสเตอรอล เช่น อะโทวาสตาติน ซิมวาสตาติน ส้มโอสามารถทำให้ยาเหล่านี้สะสมในร่างกาย เพิ่มความเสี่ยงต่อการทำลายตับและกล้ามเนื้อ ยาสำหรับรักษาโรคหัวใจ เช่น อะมิโอดาโรน ควินิดีน อาจทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรง ยาคลายกังวลและยานอนหลับ เช่น ไดอะเซแพม มิดาโซแลม สามารถทำให้เกิดอาการง่วงนอนมากเกินไป และอาจส่งผลกระทบต่อการหายใจ ยากดภูมิคุ้มกัน เช่น ไซโคลสปอริน ทาโครลิมัส การสะสมของยาเหล่านี้ในร่างกาย อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อไตและตับได้ หลายคนไม่รู้ถึงความเสี่ยงเหล่านี้ และยังคงกินส้มโอในขณะที่ใช้ยา ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตราย โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว หากคุณหรือคนในครอบครัวของคุณ ต้องใช้ยารักษาโรคเป็นประจำ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าส้มโอปลอดภัยสำหรับคุณ และหากไม่แน่ใจ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานส้มโอ 2 ส้มโอสามารถทำลายเคลือบฟันได้ อันตรายอีกอย่างหนึ่งของส้มโอที่หลายคนมองข้ามคือความเป็นกรดสูง ซึ่งสามารถกัดกร่อนเคลือบฟัน และทำให้ฟันของคุณอ่อนแอและเสี่ยงต่อการผุ คุณเคยรู้สึกเสียวฟัน หลังจากกินส้มโอหรือไม่ นั่นเป็นเพราะว่าส้มโอมีกรดซิตริกสูง ซึ่งสามารถทำให้ชั้นป้องกันฟันบางลงเมื่อเวลาผ่านไป เพื่อปกป้องฟันของคุณในขณะที่ยังคงเพลิดเพลินกับส้มโอ
อย่าแปรงฟันทันทีหลังจากกินส้มโอ ควรรออย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เพื่อป้องกันการสึกกร่อนของเคลือบฟัน บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดหรือนมหลังจากกินส้มโอ เพื่อช่วยลดความเป็นกรด หากดื่มน้ำส้มโอ ใช้หลอดดูด เพื่อลดการสัมผัสกับฟันโดยตรง 3 ส้มโออาจทำให้ความดันโลหิตลดลงมากเกินไป ส้มโอสามารถลดความดันโลหิตได้โดยช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว และปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต แม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูง แต่สำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำอยู่แล้ว อาจเป็นอันตรายได้ อาการของความดันโลหิตต่ำมากเกินไป ได้แก่ เวียนศีรษะหรือหน้ามืดเมื่อเปลี่ยนท่าทางอย่างกระทันหัน รู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนแรง หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ หมดสติ ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุและการบาดเจ็บรุนแรง หากคุณมีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะความดันโลหิตต่ำ หรือรู้สึกเวียนศีรษะบ่อยๆ ควรหลีกเลี่ยงการกินส้มโอในปริมาณมาก โดยเฉพาะในขณะท้องว่าง 4. การกินส้มโอผิดวิธีอาจทำให้การลดน้ำหนักไม่ได้ผล หลายคนเชื่อว่าส้มโอเป็นผลไม้ช่วยลดน้ำหนัก แต่หากรับประทานผิดวิธี อาจให้ผลตรงกันข้าม สาเหตุที่ทำให้ส้มโอไม่ช่วยลดน้ำหนัก ได้แก่ การกินส้มโอขณะท้องว่าง กรดในส้มโอ กระตุ้นให้กระเพาะอาหารหลั่งกรดมากขึ้น ทำให้รู้สึกหิวมากขึ้น และอาจทำให้เป็นโรคกระเพาะอาหารหรือแผลในกระเพาะอาหาร พึ่งพาส้มโอเพียงอย่างเดียว บางคนคิดว่าการกินส้มโอเป็นหลักจะช่วยลดน้ำหนักได้ แต่ในความเป็นจริง หากร่างกายขาดโปรตีนและไขมันที่จำเป็น อาจทำให้สูญเสียกล้ามเนื้อแทนที่จะลดไขมัน วิธีการกินส้มโอให้ได้ผลดีต่อสุขภาพ กินส้มโอหลังอาหาร ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เพื่อช่วยย่อยอาหารโดยไม่กระตุ้นกรดในกระเพาะ รับประทานอาหารให้สมดุล โดยรวมโปรตีนและไขมันที่ดีต่อสุขภาพเข้าไปด้วย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แทนที่จะพึ่งพาส้มโอเป็นทางลัดในการลดน้ำหนัก สรุปประเด็นสำคัญ แม้ว่าส้มโอจะเต็มไปด้วยสารอาหารและประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ก็มีความเสี่ยงที่ไม่ควรมองข้ามสิ่งสำคัญที่ต้องรู้ ส้มโอสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยารุนแรงกับยา ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ ส้มโอสามารถทำให้ฟันอ่อนแอ และเสี่ยงต่อการผุ มันสามารถทำให้ความดันโลหิตลดลงมากเกินไป ซึ่งเป็นอันตรายต่อบางคน หากรับประทานผิดวิธี ส้มโออาจไม่ได้ช่วยลดน้ำหนัก แต่กลับทำให้ระบบย่อยอาหารแย่ลง ตอนนี้คุณรู้ถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ของส้มโอแล้ว อย่าเพิ่งไปไหน เพราะต่อไปเราจะพูดถึงใครบ้างที่ไม่ควรกินส้มโอโดยเด็ดขาด ส่วนที่ 2 ใครบ้างที่ควรหลีกเลี่ยงการกินส้มโอโดยสิ้นเชิง ตอนนี้เราได้เรียนรู้ถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ของส้มโอแล้ว คำถามสำคัญต่อไปคือ ใครบ้างที่ไม่ควรกินส้มโอ หรือควรจำกัดปริมาณการบริโภค เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่อสุขภาพ หากคุณหรือคนใกล้ชิดของคุณอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ ควรระมัดระวังเป็นพิเศษเมื่อกินส้มโอ 1. ผู้ที่รับประทานยารักษาโรค ดังที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ ส้มโอสามารถรบกวนการทำงานของยา ทำให้ยาออกฤทธิ์แรงเกินไป หรือในบางกรณีอาจลดประสิทธิภาพของยา จนไม่สามารถรักษาโรคได้อย่างเต็มที่ หากคุณต้องรับประทานยาเป็นประจำ ควรตรวจสอบกับแพทย์ก่อนกินส้มโอ โดยเฉพาะยากลุ่มต่อไปนี้ ยาลดความดันโลหิต อาจทำให้ความดันโลหิตลดลงมากเกินไปจนเป็นอันตราย ยาลดคอเลสเตอรอล อาจทำให้เกิดภาวะตับและกล้ามเนื้ออักเสบ ยารักษาโรคหัวใจ อาจรบกวนจังหวะการเต้นของหัวใจ ยาคลายเครียดและยานอนหลับ อาจทำให้เกิดอาการง่วงนอนมากเกินไป ส่งผลต่อระบบประสาท ยากดภูมิคุ้มกัน อาจทำให้เกิดการสะสมของยาในร่างกายจนถึงระดับที่เป็นพิษ หากคุณไม่แน่ใจว่ายาที่คุณใช้อยู่มีปฏิกิริยากับส้มโอหรือไม่ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทาน 2 ผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตต่ำ ส้มโอสามารถลดความดันโลหิตได้มากกว่าที่คุณคิด ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผู้ที่มีแนวโน้มความดันโลหิตต่ำอยู่แล้ว หากคุณมักมีอาการต่อไปนี้ ควรหลีกเลี่ยงการกินส้มโอในปริมาณมาก เวียนศีรษะ หรือหน้ามืดเมื่อเปลี่ยนท่าทาง รู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ เป็นลมหมดสติ ซึ่งอาจนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรง สำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำอยู่แล้ว ไม่ควรกินส้มโอในขณะท้องว่าง และควรสังเกตอาการหลังจากรับประทาน 3 ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและระบบย่อยอาหาร เนื่องจากส้มโอมีกรดสูง จึงสามารถทำให้อาการของโรคกระเพาะอาหารแย่ลง โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการต่อไปนี้ กรดไหลย้อน GERD ส้มโอสามารถกระตุ้นให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก และทำให้อาการแย่ลง แผลในกระเพาะอาหาร ส้มโออาจทำให้แผลในกระเพาะลุกลาม และทำให้การรักษาใช้เวลานานขึ้น ลำไส้แปรปรวน IBS อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดและไม่สบายท้อง หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ควรหลีกเลี่ยงการกินส้มโอในขณะท้องว่าง และจำกัดปริมาณการรับประทาน 4 ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพฟันและเคลือบฟันอ่อนแอ ส้มโอมีกรดซิตริกสูง ซึ่งสามารถกัดกร่อนเคลือบฟัน และทำให้เกิดอาการเสียวฟัน ฟันผุได้ง่ายขึ้น ผู้ที่มีแนวโน้มฟันอ่อนแอ ควรไม่แปรงฟันทันทีหลังจากกินส้มโอ ควรรออย่างน้อย 30 นาที เพื่อป้องกันเคลือบฟันสึกกร่อน บ้วนปากด้วยน้ำสะอาด หรือดื่มน้ำเปล่าหลังจากกินส้มโอ หากดื่มน้ำส้มโอ ควรใช้หลอดดูด เพื่อลดการสัมผัสกับฟันโดยตรง 5 หญิงตั้งครรภ์ควรบริโภคอย่างระมัดระวัง แม้ว่าส้มโอจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์ แต่ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เพราะ
อาจทำให้เกิดกรดไหลย้อนมากขึ้น ซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ่อยในช่วงตั้งครรภ์ อาจลดการดูดซึมธาตุเหล็กและแคลเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญต่อการพัฒนาของทารก อาจมีผลต่อระดับฮอร์โมน บางงานวิจัยพบว่าส้มโออาจมีผลกระทบต่อระดับเอสโตรเจนในร่างกาย หากหญิงตั้งครรภ์ต้องการรับประทานส้มโอ ควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ และปรึกษาแพทย์หากมีข้อกังวล 6 ผู้ที่เคยเป็นนิ่วในไต ส้มโอมีออกซาเลต ซึ่งเป็นสารที่สามารถรวมตัวกับแคลเซียมและก่อตัวเป็นนิ่วในไต สำหรับผู้ที่เคยมีนิ่วในไต ควรลดปริมาณการกินส้มโอ โดยเฉพาะน้ำส้มโอ ซึ่งอาจเพิ่มระดับออกซาเลตในร่างกาย ดื่มน้ำมากๆ เพื่อช่วยขับออกซาเลตส่วนเกิน หลีกเลี่ยงการกินส้มโอพร้อมกับอาหารที่มีแคลเซียมสูง เพราะอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดนิ่วในไต สรุปส้มโอปลอดภัยหรือเป็นอันตรายกันแน่ ส้มโอเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถกินได้อย่างปลอดภัย หากคุณหรือคนใกล้ชิดของคุณอยู่ในกลุ่มนี้ ควรคิดให้ดีก่อนรับประทานส้มโอ ในบางกรณีควรหลีกเลี่ยงโดยสิ้นเชิง หรือปรึกษาแพทย์เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้คุณเข้าใจถึงความเสี่ยงแล้ว อย่าเพิ่งไปไหน เพราะในตอนต่อไป เราจะสรุปเนื้อหาสำคัญทั้งหมด และพูดถึงสิ่งที่คุณควรทำต่อไป ตอนนี้เราได้เปิดเผยความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ของส้มโอแล้วมาสรุปประเด็นสำคัญที่คุณต้องจำไว้ สรุปเนื้อหาสำคัญ ส้มโอเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพในหลายด้าน แต่ส้มโอก็เป็นดาบสองคม หากรับประทานผิดวิธีอาจทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ ส้มโอสามารถทำปฏิกิริยากับยา ทำให้ยาออกฤทธิ์แรงขึ้นจนเป็นอันตราย หรือทำให้ยาบางชนิดไร้ประสิทธิภาพ ส้มโอมีความเป็นกรดสูง ซึ่งสามารถทำลายเคลือบฟัน ทำให้เกิดฟันผุและอาการเสียวฟัน สามารถลดความดันโลหิตมากเกินไป ซึ่งเป็นอันตรายสำหรับผู้ที่มีภาวะความดันต่ำ หากรับประทานผิดวิธี อาจทำให้การลดน้ำหนักไม่ได้ผล โดยเฉพาะหากกินในขณะท้องว่าง บางกลุ่มคนควรหลีกเลี่ยงการกินส้มโอ ได้แก่ ผู้ที่รับประทานยารักษาโรค ที่อาจได้รับผลกระทบจากส้มโอ ผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตต่ำ ผู้ที่มีปัญหากระเพาะอาหารหรือระบบย่อยอาหาร ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับฟันและเคลือบฟันอ่อนแอ หญิงตั้งครรภ์ควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ ผู้ที่เคยเป็นนิ่วในไต ซึ่งควรจำกัดการบริโภค ถึงเวลาที่คุณต้องแสดงความคิดเห็น ตอนนี้ผมอยากได้ยินจากคุณ คุณกินส้มโอเป็นประจำหรือไม่ คุณเคยมีอาการผิดปกติหลังจากกินส้มโอหรือไม่ มีผลไม้อื่นที่คุณอยากให้เราวิเคราะห์ถึงข้อดีและข้อเสียหรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ผมจะอ่านทุกความคิดเห็น แบ่งปันข้อมูลสำคัญนี้ให้คนรอบตัวคุณ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์และช่วยให้คุณเข้าใจข้อดีและข้อเสียของส้มโอ กดถูกใจเพื่อให้วิดีโอนี้กระจายไปถึงผู้คนมากขึ้น หากคุณมีเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่รับประทานยาเป็นประจำ หรืออาจได้รับผลกระทบจากส้มโอ แชร์วิดีโอนี้ให้พวกเขา เพื่อให้พวกเขารู้และป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และที่สำคัญที่สุด หากคุณต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโภชนาการความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในอาหาร และเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจ กดติดตามช่องของเรา และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญในวิดีโอถัดไป ขอบคุณที่รับชมจนจบ ดูแลสุขภาพของคุณ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป